นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการนารีสโมสร ถึงความคืบหน้าการสั่งซื้อวัคซีนป้องกันโควิด -19 ว่า คณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบงบประมาณ 9,300 ล้านบาท เมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อดำเนินการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์จำนวน 20 ล้านโดส และเห็นชอบสั่งเพิ่มเติมอีก 10 ล้านโดส จะทำให้มีวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาในประเทศไทยในช่วงไตรมาสที่ 4 จำนวนทั้งหมด 30 ล้านโดส พร้อมกันนี้ยังถือเป็นความภาคภูมิใจของนักวิจัยไทย ที่สามารถพัฒนาวัคซีน 4 ตัวหลัก ตัวแรกเป็นของโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทย โดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ผลิตวัคซีนจุฬาคอฟ-19 เป็นชนิด mRNA เช่นเดียวกับวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นาอยู่ระหว่างทดลองในคนระยะที่ 2 ส่วนวัคซีนตัวที่ 2 เป็นวัคซีนใบยาสกัดสารโปรตีนจากใบยาสูบ เป็นผลงานของบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มจำกัด อยู่ระหว่างการทดลองในคนในระยะที่ 1 และ 2 เช่นกัน ตัวที่ 3 เป็นวัคซีนเชื้อตาย เป็นงานวิจัยขององค์การเภสัชกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล เริ่มทดลองกับคนในระยะที่ 2 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว คาดว่าจะทราบผลในช่วงปลายปีนี้ และตัวที่ 4 เป็นวัคซีนชนิด DNA จากบริษัทไบโอเนตเอเชียจำกัด และบริษัทเทคโนแวเรียอยู่ระหว่างยื่นขออนุมัติกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.คาดว่าจะเริ่มทดลองระยะที่ 1 ในคนได้ภายในเดือนตุลาคมนี้ และจะไปทดสอบที่ประเทศออสเตรเลียด้วย พนิษฐ์ นาถกวนแสนสุขรายงาน